หนึ่งสองสาม อีกรูปนะคะ
อ๋อวิดีโอ
หนึ่งสองสามค่ะ อีกรูปนะคะหนึ่งสอง
ของเกรดค่ะ ตามก็ได้
อนุญาตนะคะมองกล้องค่ะหนึ่งสองสาม อีกค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ได้นะคะ
เรียนครับ
นะคะหนึ่งสองสามค่ะ ค่ะหนึ่งสองสาม ค่ะหนึ่งสองสาม
ซ้อมปุ๊บแล้วก็ได้เหรียญเลย
แล้วน้อง
ก็เป้าเป้าหมายก็เอเชียนเกมครับผมเอเชียนเกม
น้อง อ่าอันนั้นคนนั้นก็แล้วน้องนี่น่ารักนี่น้องหญิง
น้องตัวเล็ก
น้องหญิงที่ที่ที่เราสร้างนั่นน่ะอ่านี่ไงแล้วนี่โค้ชทองแดง
เหรียญทองแดงครับ นี่เพิ่งไปแข่ง ครั้งแรก
ครั้งแรก
แล้วก็ได้เหรียญเลย
ทีมชาติ
วันนี้เคยไปโอลิมปิก
อ๋อคนนี้เคยไปโอลิมปิก
ครับยังไม่เคยไป
นี่ไปโอลิมปิกหรือยังโอเค
ยังครับ
อ่าเราไปกินข้าว
โอเค
อ่ะแล้วมัน
แซงเลยนะแซงเลยนะ โอเคจ้ะกำลังวนรถอยู่จ้ะโอเคจ้าสวัสดีค่ะจ้ะจ้ะ
Very cool. บอลของเด็กเล่นในน้
มีแต่ กำลังอร่อย เราลูกบอลใส่ลงไปแล้วก็กด
ครับ รูปนะคะ
ครับ ผมรู้สึก ได้ช่วยสังคมประเทศไทยเรื่องกีฬา ผมมีสนามสนามของผมก็เป็นที่ที่ผม มีเยอะไว้แล้วเลยสร้างเป็นสนามกีฬา สร้างหลังวิ่งสร้างอะไรขึ้นมา
ให้นักกีฬา
ก็ใครอยาก เล่นอยากแข่งก็มา ขอให้ทุกคนไปได้เหรียญทองโอลิมปิกมา ให้มีหน้าตาของประเทศชาติ ขอบคุณที่วันนี้มาเยี่ยมที่โรงงาน ขอบคุณครับ